รถไฟความเร็วสูงภายใต้รัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยแผนทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมไหมครับเพราะว่าตอนนี้อย่างที่ทราบกันว่าการก่อสร้างจากกรุงเทพไปนครราชสีมานั้นก็ยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างอนาคตก็อาจจะขยายต่อเนื่องไปเพื่อจะไปเชื่อมต่อที่ประเทศจีนอันนี้แผนทุกอย่างยังเหมือนเดิมใช่ไหมครับท่านนายกครับ
เรื่องของการ คมนาคม
ครับ
เชื่อมต่อ ไปทั่วประเทศเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
นะครับเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วผมก็เดินทางไปประชุม Belt and Road Initiative ที่ประเทศจีนในเมืองปักกิ่งมาซึ่ง
ครับ
เป็นเรื่องของการเชื่อมโยงโลจิสติกทั้งภูมิภาคนะครับซึ่งดำริมาโดยท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
ครับ
สิบปีละนะครับวันนี้เราก็ไปประชุมครั้งที่สามแล้วก็ทุกประเทศที่อยู่ในแผนงานเนี่ยได้ยืนยันตามเจตนารมณ์ว่าเราจะเดินต่อตรงนี้ถ้าติดไข่ตรงไหนก็มาพูดคุยกัน นะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเรื่องรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับอย่างเช่นที่เรามี การก่อสร้างจากกรุงเทพไปถึงโคราชเนี่ย นะมีสิบสี่สัญญามีสิบสี่ผู้รับเหมานะครับแล้วก็จะต่อจากโคราชไปถึงขอนแก่นขอนแก่นไปถึงหนองคายหนองคายข้ามไปลาว แล้วก็ลาว ไปถึงประเทศจีนได้เนี่ย
ครับ
เรื่องโลจิสติกส์นี่เป็นเรื่องสำคัญ ประเทศไทยมีศักยภาพสูง ทางด้านเกษตรกรรม นะครับพืชผลต่างๆที่เราส่งไปเมืองจีนได้เนี่ยจะมีประโยชน์มากถ้าเรามีรถไฟความเร็วสูง
ครับ
นะครับเพราะเราก็ทราบดีอยู่ว่าพวกผลไม้ต่างๆเนี่ยต้องใช้เวลาในการที่จะ เก็บเกี่ยวแล้วก็ส่งออกไปถ้าเกิดเวลานานเกินไปในการขนส่งเนี่ยเรื่องของคุณภาพก็จะถูกด้อยลงไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรายืนยันว่าเราจะดำเนินการต่อนะครับแต่ว่า ขั้นแรกเนี่ย ระหว่างที่ จะมีการทำเรื่องรถไฟความเร็วสูงเนี่ยบางอย่างต้องมีทำรางคู่ก่อน
อืม
บางจุดต่างๆต้องมีจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างเช่นสะพานข้ามจากหนองคายไปลาวเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ ครับ
นะเพราะปัจจุบันนี้เป็นทั้งถนนและก็รถไฟ
ครับ
ควบคู่กันไปต้องมีการสร้างสร้างอีกสะพานหนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งก็ต้องมีการตกลงกันที่ผมไปที่เดินทางไปที่สปป.ลาวมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
ก็มีการพูดคุยเรื่องนี้
ครับ
มีการสร้างสะพานเชื่อมเชื่อมต่อไปได้ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะเน้นย้ำว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เพราะว่าพืชเศรษฐกิจ ตัวใหม่ที่เรารู้กันอยู่ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาคือทุเรียน
ครับ
ทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ทาง ผลไม้ที่คนจีนชอบชอบมาก
ครับ
นะครับการบริโภค ทุเรียนในประเทศจีนเนี่ยเฉลี่ยนะครับ จุดเจ็ดกิโลกรัมต่อคน
อืม
ที่ประเทศไทยเนี่ยห้ากิโลกรัมต่อคน
อืม
ที่มาเลเซียเนี่ยสิบเอ็ดกิโลกรัมต่อคน
ครับ
ไม่ต้องอะไรมากหรอกครับเอาแค่เอาแค่ประชาชนคนจีนสามารถเข้าถึงทุเรียนได้แล้วก็รับประทานเท่ากับประชาชนไทยได้คือห้ากิโลกรัมต่อคนเนี่ย
ครับ
จะขึ้นไปประมาณเจ็ดเท่าปัจจุบันนี้ส่งออกประมาณ
อืม
สองแสน กว่าล้านเจ็ดเท่าก็เป็นเป็นล้านล้านเลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเน้นเรื่องการขนส่ง
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่สุด นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งเราต้องพยายามแก้ไขให้ได้
ครับ
แต่ ที่เหนือกว่าไปกว่านั้นก็คือว่าถ้าเราสร้างความเร็วสูงแล้วรถไฟความเร็วสูงมาแล้วเนี่ย เรื่องของ border control เนี่ย ก็ต้องทำให้ทันสมัย เรื่องของ single window ที่ ของที่จะส่งผ่านจากไทยไปลาวเนี่ยการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
ปัจจุบันนี้ต้องมีการผ่านหลายโต๊ะเหลือเกินทั้งศุลกากรทั้งเกษตรกรทั้งตมทั้งอะไรเนี่ยกว่าจะมีการผ่านเรื่องงานเอกสารไปได้เนี่ย
อืม ครับ ครับ
ใช้เวลานาน
ครับ
ถ้าเกิดใช้เวลานานเกินไปเนี่ย ผลไม้ก็อาจจะเสียได้
อ่า
ใช่ไหมครับผมว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยต้องควบคู่ไปกับ การทำงานเพื่อที่จะให้ ease of doing business เนี่ยมันง่ายขึ้น
ครับ
ใช่ไหมรัฐบาลนี้ก็ทำตรงนี้ควบควบคู่กันไปเมื่ออาทิตย์แรกผมไปที่หนองคายมา ผมก็ไปสั่งการว่าผมจะลองใช้จังหวัดหนองคายด่านเนี่ยให้เป็นด่าน ในการทดลอง
ครับ
ที่จะทำให้ single window single form ที่จะเกิดขึ้นได้ทำให้ เอื้อประโยชน์และเวลาให้กับ ผู้ประกอบการในการที่จะขนถ่ายสินค้าจากเราข้ามไปฝั่งนู้นได้ ถ้าเกิดว่าการทำงานตรงนี้เนี่ยยังไม่ รวดเร็วเนี่ยต้องมีการผ่านหลายๆโต๊ะ
ครับ
นะครับถ้าเกิดเกินเวลาไปแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยรถไฟต้องวิ่งไปถึงฝั่งนู้นเนี่ยบางทีเนี่ยผลไม้ไปถึงตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะไม่รับละ
ครับ อืม
ก็ต้องมีการ เก็บไว้ใน ห้องแช่แข็ง
ครับ
ห้องเย็นซึ่งก็เป็นการเพิ่มภาระให้กับผู้ประกอบการอีก
ครับ
กำไรที่จะได้ก็ลดน้อยลงไปรายได้ที่จะได้ก็ลดน้อยลงไป
ครับ
ที่จะไปจ่ายเกษตรกรได้ก็ลดน้อยลงไปคือคือมันเป็นผลกระทบที่มันตกไปใน
ครับ
เชิงลึกหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการการแก้ไขปัญหาทางด้านทางด้านโลจิสติกเนี่ยไม่ใช่การ
อ่า
ทำงานภาคส่วนเดียว ถ้าเกิดแก้ไขรถไฟความเร็วสูงแล้วแต่ต้องมา มาติดตรงด่านหนองคายเนี่ยความเร็วสูงก็ไม่ประโยชน์เพราะคุณ save เวลาได้หลายหลายชั่วโมงแต่ก็มาติดตรงไอ้ window ในการที่จะต้อง โอนถ่ายสินค้าออกไป
ครับ
นะครับมันมีมันมีการทำงานในแง่ในแง่ของเชิงลึกเนี่ย มากมาย
ครับ
อย่างไรก็ตามรัฐบาลเราก็ตระหนักดีว่าเรื่องของการขยายเส้นทางคมนาคมทั้งหลายเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนและต้องทำโดยเร็วครับ